สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tecknokraft episode ยี่สิบหก นะครับ ก็สำหรับวันนี้แม้ว่าจะลงท้ายด้วยเลขหกนะครับ แต่ผมขอไม่อัปเดต mod pack สักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันผมว่าคอมผมเริ่มรับไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ กับปริมาณ mod ขนาดนี้ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็เราจะมาต่อในเรื่องที่แล้วกันก็คือ เราก็ผมก็ค้างอันนี้ไว้ใช่ไหมครับ ไอ้ portal อันนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เปิด <laughs> episode ที่แล้วผมยังไม่เปิด เพราะว่าผมขอไปเตรียมของก่อน อ่า ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้ว แล้วเราก็มาดูกันเลยครับ ก็ในสำหรับใน episode นี้เนี่ย ผมไม่ได้เล่นมาสองเดือนนะ <laughs> ไม่ได้เล่นมาแล้วสองเดือน ก็กลับมาเล่นใหม่ก็งงๆนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็พอจะจำได้ว่าทำอะไรบ้าง ผมก็เดินลงมาครับ ในในห้องโบทาเนียครับ คือคือตอนแรกผมอยู่ข้างบนใช่ไหม แล้วผมก็ลงมาปุ๊บ แล้วเดินมาปุ๊บ ผมก็จะพบว่า เอ้ย มันมี pumpkin เฮ้ย อะไรกันเหรอ อันนี้มัน <laughs> มันมี pumpkin มี ตอนแรกก็นึกว่าแบบมี golem ในอยู่ในนี้ หรือว่า หรือว่ามีใครมาปลูก ใครมีใครมาปลูกฟักทองในนี้ครับ แต่ว่าไม่ใช่ครับ วันนี้มันวันที่ วันที่ยี่สิบเก้านี่หว่า ยี่สิบเก้าตุลา แล้วฮาโลวีนเร็วไปไหมนะ ฮาโลวีนเร็วไปนะ ยี่สิบเก้าเนี่ยนะ เอ้ย ยี่สิบเก้าอ่ะ เดี๋ยวขอดูปฏิทินแป๊บนึง อ๋อใช่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า <laughs> ก็ เอ๊ะ ทำไมมันเร็วจังเลย ไม่เข้าใจ แต่แต่ไม่เป็นไร ทีนี้เรามาดู portal กันต่อดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ portal ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว มี มี frame ของเรา แล้วก็มีไอ้ glimmering อะไรอะ เออ glimmering riverwood แล้วก็อันนี้ core Elven Gateway core แล้วก็จะมีอันนี้คือ natural pylon แล้วก็ข้างใต้ก็จะมี mana pool อีกสองอัน ครบแล้วครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำอีกอย่างหนึ่งสุดท้าย อย่างสุดท้ายที่เราจะทำเพื่อเปิด portal นั่นก็คือเอา Wand of the Forest ไปคลิกขวาที่ Elven Gateway Core ครับ ปึ้ง เราก็ได้ achievement ครับ เรามาดูกันดีกว่า โอ้ย achievement ตอนนี้ถึงไหนเนี่ย อ๋อ ถึงตรงนี้ละ World Calling Open Auto Bomb อ่า โอเค <laughs> ไม่มีอะไร เสร็จแล้วก็ทีเนี้ยพอ Portal เปิดปุ๊บ ถ้าใครไม่เคยเล่นโบทาเนียมาก่อนก็จะรู้สึกสงสัยว่าผมจะเดินเข้าไปใน portal หรือเปล่าครับ เดินเข้าไปปึ๊บ เราก็จะพบว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ มันก็อยู่อย่างนั้น เพราะว่า Elven Gateway Portal ครับ มัน มันไม่เหมือน Portal ชนิดอื่นครับ ที่คุณน่าจะเคยเห็นมา เพราะ Portal ชนิดอื่นเนี่ยมันเราสามารถเดินเข้าไปได้ใช่ไหมเพราะแล้วมันก็จะวาร์ป วาร์ปไปอีก dimension หนึ่ง แต่ว่า Portal อันนี้มันแปลกครับ ไม่เป็นไรครับ เราเดินเข้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้อง สิ่งที่เราต้องการจาก Portal นี้ก็คือการแลกเปลี่ยนของครับ การเราก็มาอ่านหนังสือเล่มนี้กันนะครับ Lexica Botania มันจะมีเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ Alfomancy เดี๋ยว ขออภัยครับผม ผมแอบโกง <laughs> ผมแอบโกงมาอ่านเล่นครับ เอาอยู่นี่ <laughs> ผมแอบโกงมาอ่านเล่น อ่า โอเค ตรงนี้ก็จะมี Alphomancy ใช่ไหม Alphomancy มันก็จะมีเขียนว่าเราจะสร้าง portal ไป alfheim ยังไง แล้วมันก็บอกเรื่องเล่าของเราว่าเนี่ยนะ เมื่อก่อนโลกของเรากับชาวเอล ชาวเอลฟ์เนี่ยมันเคยอยู่ด้วยกัน แล้วก็ แล้วก็โดนแยก โดนแบนออกจากกัน แล้วก็เราก็เลย เกิดมีคนคิดค้น portal นี้ขึ้นมา แล้วก็ เพื่อติดต่อกันระหว่างชาวโลกกับชาวเอลเวนได้ ซึ่งเวลาเราติดต่อกันเราจะเอาเราจะติดต่อกันเราได้อะไรเหรอ ก็ติดต่อกันยังไง เนื่องจากเราวาร์ปเข้าไปใน portal ไม่ได้ เราต้องสิ่งที่เราต้องการปกติเวลาเราเข้าไปใน portal ต่างๆ อย่างเช่นเราเข้าไปใน Nether เราต้องการของจาก Nether ใช่ไหม เราไม่ต้องไม่ได้ต้องการไปอยู่ในนั้น เราต้องการของที่อยู่ใน Nether ดังนั้นเนี่ย portal อันนี้เราก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือ แบบลดลดลดอ่าเขาเรียกอะไร ลดขั้นตอน ลดขั้นตอนที่จะต้องเดินหาของใน Nether เอ้ย เออ ลดขั้นตอนในการเดินหาของกลายเป็นว่าเปลี่ยนใหม่กลายเป็นแลกของได้เลย คือเหมือนว่าเราสามารถโยนของเข้าไปใน portal อันนี้ แล้วก็ชาวเอลเวนก็จะก็จะแลกของ trade กลับมาหาเรา แบบนี้ก็คือหลักการของ Elven Gateway Portal นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงเราสามารถแลกของอะไรได้บ้าง เราก็ยังไม่รู้เนาะ สมมติสมมติสมมติยังไม่รู้ <laughs> ผมรู้แล้ว ก็เล่มนี้ครับจะบอกได้ครับ เอลชาวเอลเวนจะบอกมายังไง ก็บอกด้วยเล่มนี้แหละครับ คือตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่า Lexica Botania เนี่ย มันจะมี contains one school of knowledge ก็คือมีข้อมูลอยู่หนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งสาขาก็คือ Minecraftian Knowledge ซึ่งถ้าเราโยนอันนี้เข้าไปปุ๊บ มันจะไปเขียนหนังสือเพิ่ม เพื่อให้มันมีข้อมูลให้มันมีข้อมูลเยอะขึ้นครับ ดังนั้นเราก็โยนใส่เข้าไปเลยปุ๊บ โอเค เรียบร้อย มันเขียนเร็วมากเลยเนี่ย <laughs> มันเขียนเร็วมากเลย ตอนนี้มันก็ contains two schools of knowledge แล้วครับ ก็คือมีความรู้สองแขนงได้แก่ Minecraftian กับ Elven ทีนี้เราพอเราเปิดปุ๊บ เราก็จะเห็นละว่า มันก็มีหน้านี้ขึ้นมา มันก็เขียนให้เราแล้วเรียบร้อยแล้วปั๊บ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 อ่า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 นไป ถ้าถ้าอยากอ่านก็อ่านไป ผมก็คงไม่อ่านหน้าจอนะครับ เพราะ <laughs> อ่านอัดไปอ่านไปมันคงน่าเบื่อจะตาย ก็เราก็จะพบว่าตอนนี้ก็จะมีของใหม่ขึ้นมาเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็น Mana Manipulation ก็จะมีแถบสีเขียวๆขึ้นมา อะไร Generating Flora ก็มีแถบสีเขียวๆขึ้นมา Functional Flora ก็มีสีเขียวๆขึ้นมา เห็นไหมครับ มันจะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมา ซึ่งข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งเป็นข้อมูลของ Elven น่ะก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ตึ๊ดๆๆแล้วเราจะสามารถแลกของอะไรได้บ้าง เราก็ดูนี่แหละครับ the resource of alfheim alfheim ก็จะมีบอกเลย สามารถ trade living wood ได้ dream wood มีอะไรอีก Dreamwood สองอันได้ Dreamwood Twig Mana Steel สองอันได้มาได้ Elementium Mana Pearl ได้ Pixie Dust ตามนี้เลย Mana Diamond Mana Diamond ได้ Dragon Stone ปับปับปับตามนั้น Quartz Glass อ่าแค่นี้เองก็คือหลักๆที่เราเปิด portal อันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเพื่อแลกของเท่านั้นเอง ดังนั้นเพื่อแลกของใช่ไหมผมก็เตรียมของเรียบร้อยแล้ว ก่อนเปิด portal ผมก็ต้องเตรียมของก่อนสิครับ เปิด portal ทิ้งไว้มันเปลือง mana นะครับ ผมก็เลย อ่า ผมก็เลยเพิ่งมาเปิดตอนนี้เนี่ย ทีนี้สิ่งที่เราสามารถแลกได้เนี่ย ผมก็เอามาวางตรงนี้หมดแล้ว ผมแลกเกือบทุกอย่างเลยนะ ยกเว้นไอ้ไอ้อะไรอะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ควอตอะควอตผมไม่แลกควอตเพราะว่ามันไม่เห็นเอาไปทำอะไรได้เลย ผมก็เลยแลกแค่นี้พอแล้วกัน สิ่งที่เราต้องแลกก็เราก็ลงลงถังก่อน โยนลงถังก่อนเพื่อแปลงเป็น mana นะครับปึ๊บ Ender Pearl ก็แปลงเป็น Mana Pearl Iron Ingot ก็เอาเฮ้ย <laughs> ตอนแรกนึกว่านึกว่าจะ error ซะแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ของ เฮ้ย ไม่ยังไม่หมด glass glass อีก โยนลงไป โอเค ตอนนี้เราก็มีของครบแล้ว เราก็สามารถแลกของกับชาวเอลเว่นได้เลยผ่าน portal นี้ ง่ายๆครับ แค่โยนใส่เข้าไปครับอ๋อได้เรียบร้อยแล้ว เหมือนกับหนังสือเล่มเมื่อกี้เลย เราโยนของเข้าไปมันก็จะให้ของกลับมาหาเราแบบนี้ อ่า แบบนี้แหละ แล้วก็โยนอย่างอื่นก็ได้ โยนเลย โยนเป็นเป็น stack เลย มันก็จะส่งของกลับมาให้เรา ปั๊บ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 อ่า โอ้โห มันก็เก่งเหมือนกันนะ มันรู้ด้วยว่าเราส่งไว้เท่าไหร่นะ <laughs> มันนับ มันนับ อันนี้ผมโยนไปสามสิบสองอันก็ มันก็ออกมาสามสิบสอง ส่วน mana steel ก็เราโยนไปเท่าไหร่อะเราก็ต้องโยนไป มันอัตราการแลกสองต่อหนึ่งใช่ไหม มันเป็นอันเดียวที่อัตราการแลกสองต่อหนึ่งใช่ไหมเออ mana steel สองได้ elementium แค่หนึ่ง ดังนั้นเราก็โยนไปให้หมดเลย มันก็จะได้มาสักสามสิบสองอัน โอ้โห สุดยอดมากครับ ตอนนี้เราก็แลกของเกือบครบ Living Wood อันสุดท้ายครับ โยนไป เราก็ได้เห็นของที่ไม่เราไม่เคยเห็นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็จะเป็นของ มันก็จะเป็นขั้นสูงขึ้นของ mod โบทาเนียนะครับ อันนี้ของพวกนี้ก็จะสามารถเอาไปทำอะไรได้มากขึ้นเลยของโบทาเนีย ก็เราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าตอนตอนแรกเนี่ยถัง mana นี่เต็มเลย ตอนนี้ก็เริ่มหดก็ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับ ดังนั้นผมไม่อยากเปิดทิ้งไว้ครับ เพราะถ้าเปิดทิ้งไว้มันก็จะกินกิน mana ไปเรื่อย ผมก็ไม่ได้จะใช้ตลอดเวลาอย่างเงี้ย คือพลังงาน เอ้ย mana ที่ใช้ในการเปิดมันก็เยอะอยู่นะ มันมันเยอะ มันเยอะจริงๆ พลังงานที่ เอ้ยไม่ พลังงานอยู่เรื่อยเลย mana ที่ใช้เปิดมันก็มันเยอะจริงๆ แต่ว่า มานาที่เอาไว้เอาไว้คงคงสภาพเนี้ยเออ <laughs> คงสภาพอย่างเงี้ย มันก็มันก็กินน้อยนะ แต่ว่าถ้าเราเปิดนานๆมันก็กินเยอะเหมือนกัน ดังนั้นผมขอทุบบล็อกทิ้งเพื่อ ปิด portal นะครับ ขอแค่นี้ <laughs> ผมแลกของเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรละ เรา <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแลกอีกละจบ เราปิด portal เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้อีกแล้วไง ผมแลกมาซะเยอะเชียว ทีนี้เราก็พบว่ามันก็จะมีความรู้ใหม่ๆขึ้นมาใช่ไหมครับ Mana Manipulation ก็จะพบว่ามีพวก Spreader อันใหม่ มี Spark Augmentation อะไรเงี้ย แล้วก็จะมี มีดอกไม้ที่เอาไว้สร้างมานาแบบใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็น Dandelion อะไรเนี่ย ขี้เกียจอ่านจังเลย Kekimurus นะครับ ซึ่งสีเขียวๆเนี่ยคือดอกไม้ชนิดใหม่ที่เราสามารถ generate เป็นมานาได้ ซึ่ง สามารถ generate ได้เร็วกว่าที่เราเคยมีอยู่อีกนะครับ พวกนั้นอะเร็วกว่ามาก แล้วทำไมถึงมันถึงไม่เปิดตั้งแต่แรกล่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ ของจากเอลเว่นไงครับ อย่างเช่นเคคิมิรัสอย่างเงี้ย มันต้องใช้ Pixie Dust แต่ว่าตอนแรกเรายังไม่มีไง เมื่อก่อนเราไม่มี Pixie Dust ดังนั้นมันก็เลยยังไม่โชว์ ตอนนี้เราก็มีเราก็ไปเอลเว่นเรียบร้อยแล้วก็คงเสร็จเรียบร้อยสามารถ หาได้อะไรอีกทำอะไรได้อีกมากมาย แต่ว่า เราจะทำอะไรอีกดี อย่าก่อนอื่นครับ ผมอยากอัปเกรด Spark มากเลยนะ Spark Spark แป๊บนึงนะ เอ่อโอ Spark เนี่ยปกติเวลาที่เราจะผลิต Terra Steel อย่างเงี้ย เราก็จะ วางนี้ใช่ไหมวางไว้แล้วก็ mana จากถังอ่ะมันก็จะโยนใส่มาใส่ใน Terrestrial Agglomeration Plate ใช่ไหม แล้วก็ทีเนี้ย เราจะสามารถใช้ Spark ในการส่ง mana ไปไปมาๆระหว่าง mana pool ได้ด้วย อย่างเช่นแบบเนี้ยผมเห็นคุณเห็นใช่ไหมครับว่า mana pool อันเนี้ยสองอันเนี้ย มันมี mana ไม่เท่ากัน แล้วไอ้ Spark เนี่ยมันก็ไม่ทำอะไรเลยเพื่อ <laughs> มันไม่ทำอะไรเลยเพื่อเพื่อ balance ระหว่าง mana pool สองอันนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลย เราก็เลยเกิด mana ไอ้ Spark เอา Spark Augment เกิดขึ้น ก็มีสี่อย่างครับ มี dispersive dominant recessive แล้วก็ isolate dispersive ครับก็คือ เหมือนกับว่า มันเหมือนกับ augment อ่ะ มันก็คืออัปเกรดของ Spark เฉยๆ ถ้าเราคลิกขวา บน Spark มันก็คือเอา Spark มาอัปเกรดเท่านั้นเอง ก็คือเอาไปการเอาไปอัปเกรด เดี๋ยวก็เราไปดูกันว่าเรามีไอ้ Blaze Powder มากพอไหม น่าจะพออยู่นะ เพราะว่า Spark เราต้องสร้าง Spark ใช่ไหมล่ะ หนึ่งสองสามสี่โอเค แค่นี้พอ <laughs> มีความมีความเขียมนะครับ เขียมมากๆปื้ม Spark โอเค go แล้วก็ go go อีกสักสี่ อุ้ย เหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีก เดี๋ยว ตอนนี้มีอะไรที่เราสามารถดูดกินได้บ้าง อย่างเช่น อันนี้ Gray Petal เอาอีกแล้ว เผลอ shift click อีกแล้ว อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค spark spark เอา เอาเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว อ่ะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ถูก <laughs> ทำผิด ทำผิด โอเค ตอนนี้เราก็ได้ spark เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอา spark มาใส่เพิ่มอีกสองอัน นี่ใส่ยัง ใส่ยัง เออ น่าจะใส่แล้วแหละ เพราะ spark มันหายไปอันหนึ่ง โอเค ปุ๊บ ตอนนี้เราก็ใส่ spark เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันยังไง ยังไงอยู่ อาจจะมองไม่เห็น อ๋อ เห็นแล้วนี่ <laughs> เห็นแล้ว ทีนี้ spark augment มันเอาไปทำอะไรได้นะครับ เราก็ต้องไปผลิต rune ก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะครับ มันค่อนข้างจะใช้เวลาอยู่ ลืมไปเลยครับว่าผมเคย craft มันไว้แล้ว <laughs> Rune of Earth โอเค โอเค ผมเลือกใช้ Rune of Earth ครับ เพราะผมจะทำ Recessive Spark Augment นะครับ Recessive Recessive หมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าด้อยครับ เหมือนกับยีนเด่นยีนด้อยอย่างเงี้ย ตอนเรียนวิทยาศาสตร์เงี้ย ก็คือ Recessive เหมือนกับว่าเรา ถ้าไอ้ Recessive เนี่ยมันไปใส่อยู่ใน spark อันไหนแล้วเนี่ย spark อันนั้นมันจะปล่อย mana ในถังตัวเองออกให้หมด พยายามออกให้หมด อย่างเช่นลองดูกันนะครับ ผมจะเอา Recessive ใส่ใน spark อันนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นว่า เราก็จะเห็นว่าทำไมมัน mana มันไม่ไหล หรือว่าเพราะมันเต็มอยู่แล้ว เออ มันเต็มแล้วนี่หว่า อ้าว mana เพิ่มเฉยเลย เกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้น อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่า ยังไงดี อธิบายไม่ถูกนะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่ามัน มันเต็มอยู่แล้วมั้ง มันก็เลยไม่ ไม่โยนออก โอ้โห texture เปลี่ยนจริงจัง เดี๋ยวเราลองเล่นอะไรหน่อยแล้วกัน สมมติ สมมติว่าผมจะทำ ครับ Terra Steel สักอันหนึ่ง สักอันหนึ่ง ลองดูดิ Terra Steel ใช้อะไร mana ไอ้นี่ mana Diamond แล้วก็ mana Pearl แบบเนี้ย แบบนี้คือใช้ ใช้ mana เยอะแน่ๆ เราก็จะได้เห็นการไหลของ spark สักทีหนึ่ง เห็น เห็นไหม เห็น spark ไหลแล้ว เห็น spark ไหล เปาะ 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 อุ้ย กรัม ปึ๊บ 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 ไม่ยอมทำงานทำไม spark มันทำงานอยู่ไม่หยุดมัน อ๋อสงสัย spark อันนี้มันไม่ยอมทำงานมั้งมีมันไปเชื่อมอยู่อันนี้ <laughs> mana มันหมดแล้วไง spark มันไหลต่อไม่ได้แล้วไม่มี mana เหลือแล้วงั้นเราไปเล่นเรื่องอื่นกันดีกว่า mana spreader นี้ผมคงไม่ได้ใช้แล้วมันแหละเนาะเพราะว่า เพราะว่าไม่ว่า mana มันจะมีแค่ไหนมันก็จะส่งผ่าน spark อย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ต้องใช้ mana spreader นี้อีกละ แต่เราอาจจะต้องใช้ในการยิง Runic Altar นะครับ เรายังทิ้งมันไม่ได้เราต้องใช้ยิง Runic Altar ต่อแล้วก็ ไอ้นี่ แต่ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ย ในเมื่อเรามี Dreamwood แล้วเนี่ย เราก็น่าจะอัปเกรดหน่อยนะคือ Mana Spreader อันเนี้ยมันมันค่อนข้างจะ ช้า ดังนั้นถ้ามี Dreamwood Mana Spreader เนี่ย Elven Mana Spreader เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น Elementium สามสี่ห้าหก ใช่ไหม อันนี้ Dreamwood แล้วก็ Elementium แล้วก็ตามด้วยขอสักดอกหนึ่ง ดอกอะไรดี Magenta ปึ๊บ เออมันก็ใช้นี่ยิงอยู่แล้วนี่หว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน มีความงงเล็กน้อยปึ๊บ มี buy mode ปึ๊บ โอเคตอนนี้ เราก็ได้อันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันหน่อยดีกว่าว่า มันจะเร็วขนาดไหนเชียวเออแต่ว่าอย่าทดสอบเลยดีกว่าที่จริงแล้วนะเพราะว่าต้องไปเสียเวลาหาของอีกนะใช่ไหม และแล้วช่วงสุดท้ายของซีรีส์นี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ ผมก็เล่น map Tecknokraft อันนี้ mod pack อันนี้มานาน เยอะนานมากเลยนะครับก็ประมาณปี ปีกว่าๆสองปีได้แล้ว <laughs> เกือบสองปีวันปีครึ่งได้แล้วมั้ง ก็ แบบนี้เป็น map Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ซึ่ง มันค่อนข้างจะเก่าแล้วถ้าพูดถึงตอนนี้นะครับเพราะว่ามันมี Minecraft เวอร์ชันใหม่ออกมามากมายเลย หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่ผมสร้าง mod pack อันนี้แรกๆเนี่ยผมก็ กำลังเห่อมากๆเลยสำหรับ mod เนี่ยครับเพราะว่า ผมไม่เคยเจอ mod ไงผมไม่เคยทำเอ้ยเล่น mod มาก่อนแล้วพอผมเจอ mod แล้วก็เห่อแล้วก็รีบใจร้อนแล้วก็ สร้าง mod pack นี้มาโดยที่ไม่ค่อย mod แต่ละ mod ที่เอามาใส่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยรวมกันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจำนวน mod ก็ยังน้อยอยู่ด้วยแล้วก็คุณก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าตอนตอนที่ผม ตอนหลังๆเนี่ยที่ผมมี episode หก episode สิบเอ็ด episode สิบหก ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ย คือผมเพิ่ม mod ขึ้นมาหลาย mod มากเลยแบบเกือบจะสองเท่าจาก จากจำนวน mod เริ่มต้นแล้ว ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแสดงให้เห็นเลยว่า เมื่อก่อนอ่ะผมยังรู้จัก mod น้อยไป แต่ว่าพอถึงปัจจุบันเนี้ยผมก็รู้จัก mod มากขึ้น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่างแรกเลยคือ mod มันน้อย แล้วก็รวมกันได้ไม่ลงตัว แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวนี้มันมี Minecraft เวอร์ชันใหม่มากขึ้น แล้วก็มี mod ที่ ที่ช่วยให้ คือ Minecraft เวอร์ชันใหม่ขึ้น Forge เวอร์ชันใหม่ขึ้น มันก็เลยทำให้คนสร้าง mod ก็สามารถ มีความคิดมีจินตนาการอะไรได้เยอะขึ้นนะครับ ก็แต่ว่า มันก็มีค่อนข้างมีความจำกัดอยู่ เพราะว่า Minecraft อ่ะ Minecraft หนึ่งจุดสิบ เพราะว่า Minecraft หนึ่งจุดเจ็ด มันค่อนค่อนข้างจะ จะ มันค่อนข้างข้างจะเก่านะครับ แต่ว่าก็ ก็คง เป็นการสรุปปิดท้ายของ ซีรีส์นี้เลยละกันนะครับว่า ก็ ขอจบ Tecknokraft ซีซั่นหนึ่ง แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมจะสร้าง mod pack ต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าในอนาคตถ้าใครอยากสนสนใจอยากเห็นผมเล่น mod pack ต่อ ผมก็เล่นแน่นอนครับ เพราะว่าผมมี mod pack อย่างอื่นที่ผมคิดว่า มันน่าสนใจอีกมากมายเลย มี mod อื่นๆมากมาย เพราะ Minecraft หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย เอ้ย Minecraft หนึ่งจุดสิบ เนี่ย ถือว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วกันที่ ที่คนตอนนี้คนกำลังเข้ามาทำเยอะมากเลย เพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่ามันใหม่สุดนะครับ แต่ว่าเพราะว่าใน Minecraft mod ของ Minecraft หนึ่งจุดสิบ เนี่ย มันสามารถ port มาจาก Minecraft หนึ่งจุดเก้า ได้ เนื่องจากมันมันใช้ร่วมกันได้เนี่ย มันก็เลยทำให้ ทำให้ปริมาณ mod ของ Minecraft หนึ่งจุดสิบ มันเยอะ ดังนั้นผมก็เลยขอย้ายนะครับจาก หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ไป หนึ่งจุดสิบ นะครับ แล้วผมจะเล่น mod pack อะไร มี mod อะไรบ้าง ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่คอยติดตามชมนะครับ Tecknokraft Season หนึ่ง มาตลอดนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ